พาเพื่อนๆมาเที่ยวหลังบ้านแล้วดิ มาเก็บหมากกัน เนี่ย คอยหมากกองไว้ถึงก็มาเดินเก็บเลยทีนี้ตามใต้โคน คอยกองคอยกองไว้แล้วก็เก็บ มีสารพัดนี่เพื่อนๆ เด้อ เนี่ย คลิปวันนี้พามาเก็บหมากกัน เก็บหมากแล้วก็กลายเป็นเก็บยอดเขียงต่อแล้ว เยอะแยะ แต่ละวันภารกิจฉัน ไม่ใช่ได้ว่าง นี่คือดังตือ งานต้องทำเพื่อนๆ เด้อ ยุคเศรษฐกิจพอเพียงนี้ ถ้าเราไม่ทำงาน ก็อยู่ไม่ได้ เศรษฐกิจของแพง ข้าวยากหมากแพง เพราะฉะนั้นเราต้องทำหลายๆ สิ่ง ไอ้นู้นนิด ไอ้นี้นิด เอามาสะสม เนี่ย ยอดเขียงก็สวยเพื่อนๆ นี่เลยตอนนี้ ยอดนวลปรับๆ เนี่ย เสร็จภารกิจเก็บหมากแล้วก็เก็บยอดเขียงกันต่อ ยอดเขียงก็สวยเพื่อนๆ เลยตอนนี้ สวย มาแต่เพื่อนๆ มาเก็บหมากกันดิ อากาศก็ร้อน ยุงก็มาเลยในป่านี่เพื่อนๆ เนอะ ค่ะ